สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะในวันพุธที่ 24 พฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ยังคงเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักนะคะ แบบมีทดกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนสูตรคูณกันก่อนค่ะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น 72
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้ม ย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น 108
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 90 91 10เป็น110 11 11 121 11 12 132
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12 144
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
เมื่อนักเรียนท่องสูตรคูณกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเข้าบทเรียนของเรากันต่อนะคะ จากชั่วโมงที่แล้ว คุณครูได้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ลงสมุดจำนวน 3 ข้อ นักเรียนส่วนใหญ่สามารถทำกันได้นะคะ และในชั่วโมงนี้คุณครูก็จะทำตัวอย่างให้นักเรียนดูเพิ่มอีก2ข้อนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่1กันนะคะ ตัวอย่างที่1ครูกำหนดตัวเลขมา 54 คูณ 5 เท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำ 54 เป็นตัวตั้งคูณ 5 นะคะ จากนั้นเราเอา 5 นะคะ ไปคูณกับ 4 ที่อยู่ในหลักหน่วย 5 คูณ 4 นะคะ ท่องแม่ 5 4 ครั้ง 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 20 ใส่ 0 นะคะ ในหลักหน่วย แล้วเอา 2 ไปทดในหลัก 10 หลังจากนั้นเราก็เอา 5 ในหลักหน่วย ไปคูณกับ 5 ในหลัก 10 ท่องแม่ 5 5 ครั้งนะคะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 คูณ 5 ได้ 25 บวกอีก 2 นะคะ ก็จะได้ 27 นักเรียนจะต้องเขียนเลข 7 ให้ตรงกับเลข 5 นะคะ ต่อมา 2 ขยับมาข้างหน้าเล็กน้อยนะคะคำตอบในตัวอย่างที่ 1 ก็จะได้ 270 ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ครูกำหนดตัวเลขมา 68 คูณ 4 เท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำ 68 นะคะ เป็นตัวตั้งคูณ 4 นะคะ 4 คือตัวคูณ ท่องแม่ 4 8 ครั้งนะคะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 นะคะ 4 คูณ 8 ได้ 32 ใส่ 2 ทด 3 ในหลัก 10 นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอา 4 นะคะ ไปคูณกับ 6 ในหลัก 10 ท่องแม่ 4 6 ครั้งนะคะ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 24 นะคะ 4 คูณ 6 ได้ 24 บวกไปอีก 3 นะคะ ก็จะได้เป็น 27 นะคะคำตอบในข้อนี้ก็คือ 272 ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ดูตัวอย่างนะคะ จากที่คุณครูได้ทำให้นักเรียนดูทั้งสองตัวอย่างแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนลองฝึกคิดฝึกทำดูนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ และเปิดไปในหน้าที่ 92 นะคะ ในหน้านี้ก็จะมีแบบฝึกนะคะ ให้นักเรียนทำทั้งหมด 20 ข้อนะคะ ซึ่งในหน้านี้คุณครูก็จะเก็บคะแนนนักเรียนด้วยนะคะ เราไปฝึกคิดฝึกทำกันเลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ครบทั้ง 20 ข้อแล้วนะคะ ให้นักเรียนตรวจทานดูอีกครั้งนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะถ่ายรูปนะคะ ลงไปในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ